วัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับเบนอีกแล้วนะคะ เพื่อนคุยสายฝอ101นะ วันนี้จะไม่ได้มาคุยเรื่องสายฝอใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าบังเอิญไปเจอ broadcast หนึ่งแล้วฟังแล้วชอบ ก็เลยอยากมาแบ่งปัน เกี่ยวกับว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตยังไง เราเสียเวลาชีวิตเราไป เราใช้เวลาเสียเปล่าไปโดยไร้ประโยชน์หรือเปล่า มันเป็น broadcast ของแดนมาเชลหรือมาเชลสักอย่างนี้แหละ เขาเป็น billionaire คือเขารวยระดับหมื่นล้านเลย ถ้าเทียบเป็นเงินไทย เขาบอกว่าเวลาเขาขับรถพวก Lamborghini หรือรถโรลส์รอยรุ่น limited อะไรเนี่ย เวลาออกไปข้างนอกอะชอบมีคนมาถามเขาว่า ขอ trick ขอเทคนิคในการทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต เขาบอกว่าเขาบอกให้ไม่ได้ว่าเขาทำอะไร แต่เขาจะมาบอกให้ว่าอะไรที่เขาไม่ทำ ซึ่งฉันฟังแล้วเออมันใช่ ก็เลยอยากเอามาคุยแล้วก็แบ่งปันกับเพื่อนๆ ส่วนใครที่อยากฟังเขาพูดจริงๆ ก็ลองไปหาดูนะ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาจะไม่ทำเลย7อย่างในชีวิตคือ1เพื่อน เพื่อนคนไหนที่คบเขาแล้วแบบเวลาเขาเดือดร้อน หรือเวลาเขาขอความช่วยเหลือ หรือเวลาเขาอยากคุยด้วย อยากสนุกด้วย ไม่เคยติดต่อมาเลย แต่จะติดต่อมาเวลาในสิ่งที่เขาต้องการ คือให้แต่พลังลบ energy ลบๆ คือเวลาแบบต้องการจะย้ายบ้าน ต้องการจะยืมเงินก็จะติดต่อเขามา แต่เวลาอื่นไม่เคยติดต่อเขามาเลย หรือเวลาเขาติดต่อกลับไปก็ติดต่อไม่ได้เลย เขาบอกว่ามันเป็น energy ที่แบบมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาโตขึ้น ให้ชีวิตเขาโตขึ้น เขาบอกว่าคนพวกนี้เขาพยายามที่จะอยู่ให้ห่าง เพราะการที่มีเพื่อนพวกนี้ออกไป มันจะทำให้เขาได้เพื่อนใหม่ ชีวิตคนเราอ่ะ มันจะเดินเข้าไปสู่ความฝันไปชีวิตที่เราต้องการได้ มันต้องเริ่มที่ mindset เรา มันต้องเริ่มที่ mindset เรา แล้วก็ต้องเริ่มที่ energy energy ที่มันจะเข้ามาว่า energy ที่เรารับมาบวกหรือลบ ฉันชอบคำหนึ่งมากที่เขาพูด ฉันชอบมากๆเลยก็คือแบบว่า why you need people that make your life like it harder, why you make people that make your life it harder ก็จริง ทำไมเราต้องการคนในชีวิตคน toxic ที่ทำให้ชีวิตเรามันลำบากขึ้น แต่เราก็เป็นนะ ทุกวันนี้เราก็เป็นนะ เหมือนถ้าเพื่อนสาวฉันแบบอยากไปปรึกษาที่ทำงานหรือปรึกษาเพื่อนแบบอยากได้ผัวฝรั่ง แล้วก็เพื่อนคนนั้นก็จะให้คำตอบว่า เฮ้ยมึงแก่ไปแล้วมึงเข้าวัดเถอะ หรือมึงหุ่นอย่างเงี้ยฝรั่งไม่ชอบหรอก ฝรั่งมันชอบของแปลก ฝรั่งมันชอบตัวดำเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือทั้งที่แบบสมมติแกจะเป็นขาวหมวยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่ความจริงอะแต่เพื่อนคนหรือมันจะเป็นความจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่เพื่อนคนนั้นนะพยายามแบบให้ energy ที่ลบแกไว้ก่อน แต่แกก็ยังเป็นเพื่อนอยู่อะแล้วมันคือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริงสมัยก่อนที่ฉันยังเรียนมหาลัยหรือว่าอะไรบอกเพื่อนๆว่าเนี่ยฉันอยากไปเมืองนอกอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะแบบว่าภาษามึงภาษาอังกฤษมึงเหี้ยขนาดนั้นภาษาอังกฤษมึงแย่ขนาดเนี้ยมึงจะไปทำไมมึงจะไปทำอะไรอะไรเงี้ยมึงจะไปได้หรออะไรเงี้ยแบบ คือแทนก็ไม่ได้ว่าเขาผิดนะไม่ได้ว่าเขาผิดแต่คือก็ไม่ได้ว่าเขาผิดนะ แต่ว่า คือเราเลือกที่จะรับฟังเหล่านั้น แล้วมาบั่นทอนความคิดความฝันเรา แล้วสิ่งเหล่านั้นที่คนอื่นพูดอะมาบั่นทอนตัวเราเองอะ ซึ่งมันคือเรื่องจริง เรื่องจริงที่เราทุกคนเป็นอะ แกเข้าใจไหม ข้อ2ที่เขาบอกว่าเขาจะไม่ทำเลย ข้อ2ที่เขาจะไม่ทำเลย ไม่ขอความคิดเห็น ไม่ขอความคิดเห็นจากคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น เหมือนกับว่า ถ้าสมมติว่า แกอยากเปิดร้านกาแฟ แกอยากเปิดร้านกาแฟ แล้วแกอยากเปิดร้านกาแฟ แล้วแกไปขอความคิดเห็นจากคนที่ล้มเหลว แกได้ energy ลบๆ แกเข้าใจไหม แกต้องไปเฮากับคนที่ประสบความสำเร็จว่าเขาทำยังไง คนที่ล้มเหลว แกฟังได้ แต่แกจะไม่ทำตาม สิ่งที่แกจะไม่ทำ อันนั้นได้ แต่ถ้าแกอยากได้ความสำเร็จ แกต้องไปหาคนที่ประสบความสำเร็จ เหมือนที่เขาบอกว่า แกอยู่ในยิมอ่ะ แกอยู่เดินไปออกกำลังกาย แล้วคน 300 พาวมาออก แล้วแกกำลังวิ่งอยู่ แล้วคนแบบหนัก 300 พาว แล้วมาบอกแกว่า เฮ้ย วิ่งแบบนั้นมันผิดนะ เอ้ย ออกกำลังกายแบบนั้นมันผิด แกจะเชื่อเขาไหม ถ้าแกเชื่อเขาแสดงว่าแกก็จะจากร่างแกอะแค่100กว่า แกจะกลับไปเป็น 300 เหมือนเขา แกเอาไหม นี่คือเห็นชัดๆเลยนะ เหมือนแกกำลังออกกำลังกาย แล้วบอกว่า ผู้ชายคนนึงเดินมาบอกแก เอ้ย ทำอย่างนั้นผิด ทำอย่างนี้ผิด แต่ตัวเขาเองอะ อ้วนกว่าแก อะไรประมาณเนี้ย มีโรคมากกว่าแก แกจะฟังเขาไหม เนี่ย คือแกจะไม่รับความคิดเห็นจากคนที่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น แล้วเขาก็ยกตัวอย่างนะ แดนก็ยกตัวอย่างว่าพ่อแม่ เหมือนพ่อแม่ ตัวอย่างพ่อแม่เราอ่ะ บางที generation เขากับ generation เราอ่ะไม่เหมือนกัน การให้คำปรึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกัน เหมือนตอนนั้นอ่ะ ฉันจะขึ้นมหาลัยอ่ะ แม่ฉันเขาก็ไม่ได้จบมหาลัยหรือด้านอะไรมาเลย เขาก็จะบอกว่า เออ ไปมันไม่ดี มันไม่นู่น มันไม่นี่ ไม่ดี กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งฉันบอกว่าแม่ แม่ไม่เคยไป แม่รู้ได้ยังไงว่าไปแล้วมันไม่ดี อันนั้นมันไม่ดี ไม่ได้บอกให้พวกแกว่า ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ไม่ใช่ เขาทุกคนพ่อแม่เตือนด้วยความเป็นห่วง แต่ในขณะเดียวกันแกต้องเข้าใจก่อนว่า สิ่งที่พ่อแม่เราเผชิญมาหรือเจอมา มันแตกต่างกับเราในยุคนี้ปัจจุบันนี้ นี่คือเรื่องจริงเลย บางคนเชื่อฟังพ่อแม่ แต่ว่าสิ่งที่ได้รับมันแตกต่าง เหมือนการทำธุรกิจอ่ะ แกจะแบบอยากจะทำธุรกิจออนไลน์ แต่แกไปนั่งถามแม่ค้าตลาดนัดอ่ะ แกจะได้คำตอบที่แกต้องการไหม อย่างนี้เลย คือเห็นชัดๆเลย คือแบบ แกจะไม่ขอคำปรึกษาจากคนที่เขาไม่เคยทำสิ่งสิ่งนั้น หรือประสบความสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้น ข้อ3 อย่าโทษคนอื่น อะไรก็ตามในชีวิต อ่ะ เราคนไทยจะแบบ หัดโทษคนอื่นดูบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เป็นคำแบบสนุกสนุกกันใช่ไหม แต่ว่าจากที่ฉันฟังพอดแคสต์เข้ามาคือไม่โทษคนอื่น เพราะการที่เราโทษคนอื่น ชีวิตเราจะอยู่กับที่ เราจะไม่มีการพัฒนา ไม่มีการแก้ไข เพราะอะไร เราไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ แต่เราควบคุมตัวเองได้ ฟังแล้ว เอ้ย มันใช่ สมมุติว่าวันเนี้ยแกไปทำงานสายไปถึงบอกหัวหน้า อุ้ยมันรถติดข้างหน้าเนี่ย มันเป็นเพราะอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนวิ่งตัดถนนเนี่ย หมาวิ่งตัดถนนเนี่ย มันก็เลยสายเนี่ย นู่นนี่นั่นเนี่ย เพราะว่าตื่นเช้ามาเนี่ย ลูกมันช้าเลยไม่ได้ อย่าโทษคนอื่น เพราะว่าการที่โทษคนอื่นพรุ่งนี้เราจะเหมือนเดิม ชีวิตเราจะวนลูปซ้ำๆ แต่ถ้าเราโทษตัวเอง ไม่ได้โทษตัวเองแบบลองปรึกษา ลองศึกษาปัญหาแล้วแก้ไข ตื่นเช้ามา ตื่นให้เช้ากว่าเดิมสิ เมื่อเช้าไปตรงนั้นรถติดเกิดอุบัติเหตุ ลองพรุ่งนี้ตื่นให้เช้ากว่าเดิม เผื่อเวลาไว้เผื่ออุบัติเหตุดิ พรุ่งนี้ตื่นให้เช้ากว่าเดิม แล้วปลุกลูก จัดการลูกกินข้าวก่อนสิ เผื่อเวลาไว้เผื่อลูกงอแงสิ เป็นไง พอเราไม่โทษคนอื่น แต่เรากลับหาทางแก้ปัญหาแก้ไขอันนั้น ชีวิตเราจะมูฟไปข้างหน้า ชีวิตเราจะพัฒนาขึ้น ข้อ 4 ก็คือ หัดรู้จัก say no ซะบ้าง ไม่ say yes ทุกอย่าง say no ซะบ้าง เพราะทุกอย่างในชีวิตเราอะเราหลายเรื่องหลายอย่าง ถ้าเราหมดแต่ yes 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 ได้ได้ เราทำได้ไม่หมด ฉันจะเล่าให้แกฟังยกตัวอย่างเลย ฉันไปขับ Uber ด้วยความที่ตอนนั้นไปขับ Uber ลองพาลูกดูอยากทำคอนเทนต์ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งทำคอนเทนต์แล้วว่าคนดูเยอะ ก็เลยอยากรู้ ก็เลยจะพาลูกขับ Uber ฉันไปขับมาแล้ว ไปขับมาเป็นอาทิตย์เลย เป็นแบบ2อาทิตย์เลย ก็อยากรู้ว่าตอนแรกว่าจะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ถ้าอยากฟัง พาลูกไปขับ Uber แล้วแกเชื่อไหม ออเดอร์ที่เข้ามาน่ะ บางครั้งมันออเดอร์ที่แบบทุเรศอะ อุบาทมาก พูดอย่างนี้เลย คือให้ขับแบบครึ่งชั่วโมงแล้วได้แค่5เหรียญ6เหรียญ แล้วยังไม่รู้ว่าทิปจะได้เท่าไหร่ หรือจะได้หรือไม่ได้อะ และถ้าฉัน say yes ตกลงทุกทริปที่เข้ามาหรือทุกออเดอร์ที่เข้ามาที่ Uber Eats อะนะ ที่ฉันไปรับอาหารแล้ว ถ้าฉันมัวแต่ say yes หมด ฉันจะไม่ได้ออเดอร์ดีๆเลย แต่ฉันเลือกเฉพาะสิ่งดีๆ ถ้าออเดอร์ไหนแบบโอเคแค่2ไมล์ขับรถแค่10นาที แล้วออเดอร์นั้นได้20เหรียญ15เหรียญ10เหรียญ ฉันไป แล้วทุกครั้งที่ฉันไปด้วยความที่ลูกค้าเขาจะเห็นมีลูกหรือว่าเขาเห็นแบบเราไปแล้วอัธยาศัยฉันได้บางทีแบบขับรถไปแค่5นาทีได้30เหรียญ เคยได้ขนาดสวยด้วยหรือเปล่า ผู้ชายให้มาทิป100เหรียญเลย ก็คือ 3,000 กว่าบาท ขับรถไม่ถึง5นาที คืออย่างเงี้ย ถ้าเรามัวแต่ yes yes กับทุกอย่างอะเราบางทีเราแทบไม่ได้เลือกในสิ่งที่ดีและเหมาะสมกับเรา หรือการจีบผู้ชายอะไรของแกก็เหมือนกัน ถ้าใครเข้ามาแล้วแก yes หมด บางทีตัวนั้นไม่ได้ choice ที่ดีของแกก็ได้ เพราะฉะนั้นแกหัด say no ซะบ้างในชีวิต แกไม่จำเป็นต้อง yes กับทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องได้กับทุกเรื่อง แกหัด say no ซะบ้าง ข้อ 5 สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกปัจจุบันโลกโซเชียลคือการที่แกมีสิ่งยั่วยุเข้ามา เหมือนแกตั้งเป้าไว้แล้วโอเค แกอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ แกอยากเป็นยูทูบเบอร์ แกอยากเป็นอะไรน่ะ พรุ่งนี้แกตั้ง plan ไว้แล้วแกจะทำนั้น แต่พอตื่นเช้าปุ๊บแกเลื่อนมือถือละ scroll มือถือละ เลื่อนโซเชียลดูละ แล้วแกรู้ไหมการที่แกเลื่อนมือถือแล้วมันติดพัน เพราะมันติดพันวันทั้งวันแกไม่ได้ และแกจะเลื่อนไปพรุ่งนี้ใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม หรือมึงตั้งใจกับตัวเองไว้ว่า โอเค มึงจะผอมละ จะออกกำลังกาย ตื่นเช้าออกกำลังกาย ตื่นมาเช้ามา แหกขี้ตาปุ๊บเลื่อนมือถือเลย สิ่งที่จะไม่ทำเลยก็คือ5ไม่เลื่อนมือถือ ไม่เอาสิ่งยั่วยุเข้ามาเป็นอันดับแรกในการทำ แกมี plan ให้ตัวเองและแกทำเลย แกมี plan ให้ตัวเองและแกทำสิ่งที่แก plan ไว้เลย อะไรที่แกต้องการจะทำแกทำก่อนเลย แกทำก่อนเลย เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราจะไม่เลื่อนมือถืออันดับแรกในการตื่นนอน ถ้าเราอยากให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่านี้ ข้อ 6 ข้อ 6 เขาบอกว่าการอ่านหนังสือมันเป็นขุมทรัพย์ของสมอง หรือการดูบรอดแคสต์หรือการดูอะไรที่มันช่วยให้เราเดินไปสู่ชีวิตเราที่ดีขึ้น ข้อ 6 ก็คือ เขาบอกว่าอย่าอ่านหนังสือแต่ให้ศึกษาหนังสือ อย่าดูแค่พอดแคสต์อย่าดูแค่ YouTube แต่ให้ศึกษา เหมือนแกกำลังฟังฉันพูดเนี่ย อย่าแค่ฟังแล้วให้ผ่าน เพราะถ้าแกฟังแล้วผ่าน แกจะไม่ได้อะไรจาก channel นี้เลย จากการพูดการฟังชั้น 5 นาที 10 นาทีนี้ แกจะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าแกฟังและแกทำตาม แกศึกษาว่าเออ นี่มันจริงไม่จริง แกเอาไปทำตามซิไปศึกษา แกจะได้สิ่งนี้ว่าเออ แกจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเองมันดีไม่ดี อย่าแค่ฟังหรือแค่อ่านหนังสือ แต่ให้ศึกษาให้ทำ ข้อ 7 ข้อ 7 แกจะไม่เปรียบเทียบ ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครหรือกับอะไร แต่ให้เปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวาน ให้เปรียบเทียบตัวเองกับสิ่งที่มันผ่านมา ว่าแกอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีหรือยัง นี่คือแกที่แกอยากเป็นหรือยัง นี่คือแกที่แกต้องการหรือยัง ให้ดูข้อผิดพลาดตัวเอง ให้ดูสิ่งที่ตัวเองเป็น แกจะไม่เปรียบเทียบกับใครทั้งสิ้น เพราะเขาคือเขา แกคือแก แต่แกจะเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับตัวเอง แกจะดูแลตัวเองทุกๆวัน แกจะดูซิเมื่อวานเนี่ยมันใช่คนที่แกต้องการจะเป็นหรือยัง คนเมื่อเช้ามันใช่คนที่แกต้องการจะเป็นหรือยัง ถ้าไม่ใช่ เริ่มตัวเองใหม่ เริ่มทำตัวเองใหม่ ทำจนกว่าแกจะเป็นคนที่แกอยากจะเป็น แกอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ แล้วคนเมื่อวานมันเป็นได้หรือยัง ยัง งั้นวันนี้ค่อยๆเดินไปค่อยๆทำไป แกอยากเป็นยูทูบเบอร์ แกอยากเป็นอะไรก็ตาม ค่อยๆเดินไป แล้วเขาแนะนำว่า ให้แกอยากเป็นอะไร อยากทำอะไร ให้ทำสิ่งนั้น ให้ทำสิ่งนั้น decade of time ก็คือใช้เวลาไปเลยกี่ปี แล้วจุดสนใจแกไม่สนใจอย่างอื่น ให้สนใจสิ่งที่แกอยากเป็น แกอยากเป็นยูทูบเบอร์ เช้ามาตื่นมาแกศึกษาแต่ยูทูบเบอร์เลย ทำต่อไปเรื่อยๆ ทำต่อไปเรื่อยๆเลย อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ อยากเป็นดาว TikTok แกทำแต่สิ่งสิ่งนั้น โฟกัสแต่สิ่งสิ่งนั้น ไม่โฟกัสอย่างอื่นเลย decade of time ก็คือทำซ้ำๆเรื่อยๆ ไปนานๆ แล้วดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของโลกใครนะ ชื่ออะไรนะ MrBeast แกเคยฟังสัมภาษณ์เขาไหมที่เขาบอกใช้เวลาทั้งวันน่ะเขามี 24 ชั่วโมงเขาดู YouTube ไปเลย 28 ชั่วโมงอ่ะ แกเคยฟังไหม เขากับเพื่อนอ่ะ สมอง 4-5 คนช่วยกันศึกษาว่าอัลกอริทึมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ YouTube เขา take off แต่เขาใช้เวลาหลายปีกว่าเขาจะดังกว่าเขาจะ take off ไม่ใช่ใช้เวลาแค่ปี 2 ปี เพราะฉะนั้นถ้าแกอยากทำอะไรในชีวิต อยากเป็นอะไรในชีวิต ใช้เวลาโฟกัสกับสิ่งนั้น ทำสิ่งนั้น อย่าเสียเวลาชีวิตไปกับเรื่องไร้สาระ โอเคสาว วันนี้ก็แค่มาแบ่งปันและมาแชร์กัน เพราะฉันชอบ broadcast นี้มาก ฉันฟังและฉันมีความรู้สึกว่ามีพลังในชีวิตมาก แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ